สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ มีอะไรกันเนาะ
ได้รัฐบาลได้
ว้าว โอ้โหมาแล้วโชคดีเลย
ไม่ใช่
โอ้ได้เบอร์หนึ่งด้วยโอ้โห
พอดี พอดีเลย
วันที่สอง
ฮะ
ตัวเอ็มตัวมีสองตัวหรือเปล่า
ลุ้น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 
เฮ้ยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
ดวงกำลังไล่
โอ้ยอย่าแย่ง
ดวงกำลังไล่ดวงกำลังไล่
โอ้ยทำไมดำจังอ่ะ
เออ เออ
ฉลากน้ำดำ
ใครใคร
เลิกแล้วไม่ได้
ว้าว
แล้วฉลากดำปีเลย
จับ
ขอให้เราได้ขอให้เราได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อดเลย
เอาเชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
โอ้ย โอ้ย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 
ไม่ใช่นะงบไม่พอมีห้าตัว
โอ้ยมีห้าตัวงบไม่พองบไม่พอเออ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เหมือนตามไปเสือไปไงไม่รู้
ก็ฉลากดำไงดูดูฉลากมันดำปี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอน
มีสิทธิ์ก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะ
เออ
อย่าบอกนะมันได้ให้คนที่นอนไม่ตื่น
เออ
ข้ามากับดวง
เฮ้ย
มาที่บ้าน
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
อ่ะพี่เอ็น
ดำอีกแล้วโอ้ย
เฮ้ย
จัดนะ เอ้าพี่เอ็นไม่ได้รับปากกา
เฮ้ย
เขาเป็นคนจัด โอ้แล้วเบอร์สองมันเรียงเลย
เฮ้ย
คนในบ้านเบอร์หนึ่งพี่เอ็นนี่เบอร์สอง
โอ้โหเหมือนเรียงเหมือนเรียงเลยเนาะ
นี่
ไม่อันนี้
เออลุ้นกันขนาด
เบอร์ขนลุกขนลุก
อย่าชี้นะคะ
คนลุกจริงเลยดู
เอาสิ
ดู
โอ้
จริงเลย
ชิเลอร์มันอยู่เดลเลอร์เดี๋ยว
มามันอยู่นั่นเลย
ได้ยังไงก็ไม่ได้
ไม่ได้
ย่ายังไงก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่เป็นไรอ่ะ
เลยอีกสามตัว
โอ้เหลืออีกสามตัวลุ้นลุ้นลุ้นนะคะ FC ลุ้นลุ้นลุ้น
อุ้ยดูเสือคน
ลุ้นลุ้นลุ้น
ย่าชี
ฮะ
ได้ปากกานะ
โอ้ย
อย่ามาใกล้ๆเลยเร็ว
อุ้ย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 
ได้เบอร์ห้า
โอ้ ได้เบอร์ห้าโอ้
เอาให้ลูกสาว
ให้ลูกสาวเอาเบอร์ใหญ่ๆเลย
ดวง
อ่ะป้าจับให้หน่อยจับให้ป้าดาหน่อย
จับเอง
โอ้ยป้าดาแม่ดาไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่นะ
สองตัวเหลือเบอร์เอ็ม
โอมเพื่องขอให้ได้ขอให้ได้เด้อ โอ้ ใช้คาถาใช้คาถา
โอ้ย
อ้าวเบอร์ดำอีกแล้ว
ดำทุกอัน
เหรอ
มันดำทุกอัน
จริงเหรอดำ
ลุ้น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 โอ้ ว่าแล้วค่อยไม่มีดวงค่อยถึงบอกให้ป้าจับให้
ไปที่บ้านโล่ง
ฮะ
ไปที่บ้านโล่งเสือโล่ง
ใครบอกแล้วว่าค่อยเนี่ยไม่มีดวง ต้องอาศัยดวงคนอื่น
ไอ้ที่โมืดใจเอ็มอยู่ไหนเนี่ย
เหลือกี่คนน่ะ
ปุ๊เสือ
สี่คน
ลูกค่อยไง
ป้าดาไปแล้วนะ
อืม
บ่าวมืดจิโกจ่าเอ็ม
ได้ป้าบ้านแอน
เดี๋ยวจ้าค่อยจำให้ลูกค่อยนะลูก
อ่ะ
อ๋อจะให้ลูกชายเหรอ
เอายานี้จะให้
ลูกชาย
อืม
ลูกชายอ่ะ
สามชื่อสองตัว
เหลือสองตัว
โอ้โห
เฮ้ยลุ้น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 
นี่แหละ
เอาแกะเลยเจ้า
เฮ้ยเฮ้ย
แกะเลย
เฮ้ย
โอ้ยพอได้เฮ้ยมันไม่ดู
มันไม่ได้มันร้อน
<laughs>
ไม่ได้จ่าเอ็ม
ไม่ได้ลูกค่อยไม่ได้
โอ้ย
บ่าวมืดดวง
มาเจ็บไหมเจ็บไหม
เหลือจ่า
กุด
เจ็บไหม
เอ็ม
แล้ว
จิ๊กโก
โอ้
อ๋อเหลือสี่คนเหรอ
เดี๋ยวจิ๊กโกจะเมียมาเหรอ
เออมา
ใช่
อ๋อ
เมียมาไม่ยอมออกมาเลยบอก
อ้า
อ้า
ว
วโดนแซวอีกแล้ว
เอ็มเนี่ย
เอ็มไปไหนเนี่ย
เอ็มก็อยู่ด้านหน้า
เอาจ่าเอ็ม ก็เสียเวลาก็จะให้ด้วยกัน
ป้าจับ
มาเร็วๆจ่าเอ็มเร็วๆมาแล้วมาแล้วจ่าเอ็มมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนั่นจ่าเอ็มมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เอามาจับเองมาจับเอง
เอ็มเร็วเร็ว
เอาวิ่งหน่อย เดี๋ยวครบ8 นาทีแล้ววิ่งหน่อย
เอ็มเลยจะครบ8 นาทีแล้วเหรอ
เร็วจับเสื้อ
แล้ว
มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาจับเสื้อ
เสื้อกีฬาเสื้อกีฬา
แล้ว
เหลือสองตัวสุดท้ายโอ
เสื้อเชียร์กีฬา
เสื้อพี่น้อ้ย
ย
ทีมลุงพลป้าแตน
มันมีน้อยเพราะมันมีลายแค่นี้เพราะว่าสั่งเยอะกว่านี้อยู่แต่อันนี้เป็น
จ้า
ลุ้นเตรียมต่อนะ
แขนกุด
โอ้
ดูดวงคนมาเสาร์อาทิตย์จะเป็นยังไง
โอ้ย
คนมาเสาร์อาทิตย์เป็นยังไง
ดวงคนอยู่ไม่ได้
ดวงมาแรง
ดู
น่าจะดวงมาแรงนะเนี่ย
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เขามากับดวง
โอ้ มากับดวง
โอ้
โอ้ได้เบอร์สอง
ย
โอ้ มากับดวงจริงๆ
ได้เบอร์สาม มันมีใช้ M หรือ XL หรือสองตัว
เอา M ครับ
M
จ่าเอ็
ได้เหรอ
โอ
มใส่เสื้อเบอร์
M
M
ได้
้
ได้เหรอ
ได้
เอ็มลองใส่ดูก่อนนะ
โชว์หุ่นโชว์หุ่น
เดี๋ยวจะแน่นนะลองใส่ดูก่อน
body fit
เหลือใครมานอกกับที่โก
โอ้ใครเนาะ
ตัวหนึ่งลุ้นลุ้น
ใครมานอกกับที่โกเดี๋ยวป้าจับไว้กันเนาะ
จ้าจ้า
นี่อะไร
เพราะมันจับให้คนเดียว
คนเดียว
จับให้ใครจับให้บ้านนอก
อีกคนหนึ่งไม่ต้องจับอยู่แล้ว
เรียน
เฉลยออกมา
เอาไว้ก่อนเดี๋ยว
เร็ว
เอ้ยต้องชื่อใครต้องระบุชื่อก่อน
เอา
ต้องระบุชื่อก่อน
ใครดีวะ
จิโกจิโกแล้วกัน
ที่โกแล้วกัน
จิโก
ระบุชื่อจิโกนะจับนี้ได้คือเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เขาบอกแล้วคนขี้เกียจตื่นเช้ามันจะไม่ค่อยมากับดวง โอ้ยจิโก จิโกว่างนะ
บ้า
ว้าว โอ้ลุงพันธุ์นี่มากับดวงจริงๆนะ โอ้
เออ
ไม่ต้องหาเลยทำมันนอกอ่ะ
นะ ไม่ต้องงงเลยนะ
เฮ้ย
ไม่ขนลุกเนี่ย
ก็เหลือเบอร์สุดท้ายเบอร์ 4ก็เป็นของ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วนะคะ
ไทยบ้านนอกเด้อนะครับผมนะ
ที่เรา
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะ
ไม่เอาเสื้อมาเยอะเพราะว่าจะสลายนี่แหละทุกคน แต่จริงๆเขามีแค่นี้เมื่อวานนี้ไปดูเยอะอยู่แต่มีแขนกุดก็เลยแบบไม่เอาดีกว่า
ครับผม ไม่เอาเนาะแคนกุด
แม่ดาจำได้นะเสือตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนักเรียนก็เหมือนกัน
แขนกุดมันเป็นนักกีฬาบาส
ไม่เคยดวง
เวลาจับสลากชุดนักเรียนน่ะ
ไม่มีกับเขา
น้อย
ไม่เคยได้สักครั้งเลยจับสลากอะไรก็ตามไม่เคยมีดวง
มันมีน้อยแล้วจับฉลากเอา
สนุกดีฮะสนุกสนานสีสัน
สนุกดี
นาน
อย่าไปร้องเพลงอีกนะ
ร้องเพลงว่า
ฉลากแค่เสื้อ5 ตัวอย่าไปร้องเพลงนะ
<laughs>
จับฉลาก
พอแล้ว
โอเค
จับสลากนะคะ สนุกสนานเฮฮากันนะคะ
สนานนะคะก็
วัดดวงกันนะคะ ตอนนี้นะคะ วัดดวงกันนะคะ ว่าใครดวงมาแรงนะคะ ใครดวงดีนะคะ
ของนักกีฬา
ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่งานกีฬานะค
นักกีฬามี
เดี๋ยวไปเจอกันที่งานกีฬานะค
ะ
ไซส์ใหญ่
ะ ไป
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจ
นี่ค่ะ
กรอบนอก
ค่ะ
โอ้โห
นุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในนะคะน่ารับประทานมากเลยนะคะ
ทำสมบูรณ์โฮมซับนะคะ
มาดูนะคะแม่ครัวทำเมนูอะไรเนาะอ่อมหมูหรือเปล่าเห็นถามหาผักนางเลิศผักนางเลิศนู่นไงมาแล้วนะคะ
อ่ะพอดีเหรอ
ใส่แล้วนะคะเสื้อกีฬานะคะ
ร้อน
แล้วก็
ใส่แล้วก็จะเอ็มใส่แล้วก็โอ้โห
โอ้ยไหวแม่เรียกละ
โบ๊ะ
ไปที่เรือไปทำไม
อ่อมกระดูกหมูบะย่าหรือว่าอ่อมหมู
ออมหมู
อ่อมหมูนะคะอ่อมเนื้อหมู ทีมแม่ครัวนะคะ
เกี่ยวเขาเลย เกี่ยวข้าวไง
อร่อยสุดยอด เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ แล้วก็ ใส่ผงนัวนิดนึงนะคะ
คืนนี้ตัวบอกว่าแม่จะถ่ายโอ้โหนอนไหม
ในไม่ลงไปเลย
ถ่ายอยู่ลูกแม่ก็ตั้งกล้องเอาไว้ เช้าเลย ลูกนอนบ้างอ้าวเรียบร้อยแล้ว หลับ
อ่อมหมูอีสานนะคะก็จะใส่ผักนางเลิศนะคะแล้วก็ผัก นางเลิศผักนางตู่นะคะมันจะหอมกลมกล่อมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ อุ้ยนกสองตัวนั้นจูจีกันเลยนะคะ อะไรอะไรเล่นกัน จูจีกันหรือเปล่านั่นน่ะ